ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะไปเล่นเป็นพนักงานในร้านเบอร์เกอร์ และก่อนจะไปดูคลิป ใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ และฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอีกอย่างนะครับ ก็ผมได้หายไปนานมาก ผมก็ขอโทษด้วย แล้วตอนนี้ผมจะไม่หายไปอีกแล้วนะ ผมจะพยายามขยันขันแข็งเพื่อให้มันไปไกลๆได้เลยล่ะ โอเค งั้น งั้นก็ไปดูคลิปกัน เล ย
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมเนี่ยมาเล่นอยู่ในร้านเบอร์เกอร์วันแรก และผมก็ทำงานวันแรกด้วย ผมทำอะไรไม่เป็นเลยตอนนี้คือผมเล่นเกมนี้คือครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่มีอะไรมาบังผมนะมันเป็นจุดตรงกลางแล้วก็ไอ้เพื่อนนี่ก็บังด้วย ก็ผมก็ต้องปรับมุมเป็นแบบนี้นะ ทุกคนอาจจะไม่ว่ากันนะ
Okay.
งั้นเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับกับ ปิดไฟทำไม ก็เกมนี้จะคล้ายๆกับเกมปั๊มน้ำมันเลยนะครับ แต่แค่วันนี้เป็นร้านเบอร์เกอร์นะครับ แล้วเหมือนผมเข้ามาเนี่ยคือเปิดมาได้ประมาณวันที่สามแล้ว แล้วเราก็ไปเจ๊งนะครับ พอดูสิ ค่าใช้จ่ายนี่แม่งเยอะเหลือเกิน แล้วก็ผมก็รู้สึก ไม่รู้จำยังไงเลยอะ่ะ คือมานี่คือผมทำงานวันแรก หัวหน้าครับใครเป็นหัวหน้าของที่นี่ครับเนี่ย ผมทำไม่เป็นเนี่ย คืออันนี้คือยังไงนี้ อันนี้คือลูกค้าสั่ง อ่า เอิมแล้วก็ อ่าน่าจะใช่ งั้นก็ต้องทำตามเมนู งั้นก็ถูกแล้วล่ะ งั้น ก็ทอด เราต้อง อันนี้คืออะไรเนี่ย เราต้องทำ เออ มาทำเมนูที่สิบสองแล้วกัน เป็นเนื้อหัวหอมแล้วก็แตงกวาดองแล้วกันนะ ก็ใช้เนื้อ อ่า โอเค แล้วก็ย่าง แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันจะสุกเมื่อไหร่ เออ แล้วก็ต่อมาก็ เอ้ย ปิดไฟทำไม ค่าไฟก็พุ่งกระฉุด โอ้โห ดูมันพุ่งดิ ค่าไฟห้าร้อยสิบเจ็ด โอ้ย ไม่ใช่ห้าร้อยสิบเจ็ด โอ้โห สิบเจ็ดจุดเก้า กับค่าตรงนี้แปดสิบสี่ ดูเงินในที่เราเหลือ สี่สิบหกจุดห้า สิบเอ็ดบาท เฮ้ย สุกแล้ว สุกแล้ว โอเค ต่อมาเราก็ เอาไอ้นี้ใช่ไหม อืม มันจะเป็นอะไรอะ ขนมปัง มี เอ้ย มีอยู่ มีอยู่ ใช้อันนี้ แล้วก็ ประกบ อันนี้ใช่ไหม ต่อมาก็เนื้อ โอเค โอ้ ก็ไม่ดีนะ ต่อมาก็เป็นอะไรเนี่ย หัวหอม หัวหอม เอาเป็นหัวหอมกับแตงกวาดอง หัวหอม เออ มันนี้แตงกวาดอง และ ก็ปิดด้วยขนมปังอีกชั้นหนึ่ง ก็จะเป็น แฮมเบอร์เกอร์ เนื้อกับหัวหอมกับแตงกวาดอง โต๊ะที่สิบสอง โอ้โอ้ นี่ครับคุณผู้หญิง ยำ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  อืม อร่อยมากค่ะจนตัวหายไปเลย อุ้ยผมนี่ก็สิบห้าจุดห้า อันนี้ก็ทำไงกับจานเนี่ย เอาจาน จาน ลูกค้าไม่เห็นหรอกใช่ไหม เออลูกค้า ลูกค้า ลูกค้าไม่เห็นหรอก เอออย่าไปยุ่งอะไรกับมันมากเลย เออ ใช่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 ลูกค้าไม่เห็นหรอก ลูกค้าไม่เห็นนะ เออ <laughs> นี่ไง ไปแล้วครับ ธนาคารล่มละลาย ผมได้มา สมัครร้านใหม่นะครับ คือมาสมัครร้านใหม่เลย เพราะ ร้านนี้แล้วมันเจ๊งไปแล้วครับ ผมมาสาขาที่สองนะคะ แล้วก่อนนะ ตอนนี้มันตีสามนะ ถ้าดูคือเวลาอยู่ด้านล่างกันนะครับทุกคน ก็ผมว่าผมจะเตรียมอะไรของผมให้เรียบร้อย ก่อนนะ เพราะว่าเผื่อลูกค้ามาปุ๊บผมจะได้เสิร์ฟคนแรกง่ายๆเลยแบบนี้ กับผมจะเตรียมที่ขนมปังอีกหนึ่งนะ แล้วผมก็จะเตรียมเนื้อเตรียมอะไรไว้ตรงนี้เลย มันจะได้ง่ายๆสำหรับผมเลยนะ นี่ โอเค แล้วก็รอนะครับ รออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะนี้แหละ ไม่ดิ อีกประมาณสิบวิสุดท้ายก็อันนี้เรียบร้อยครับ ก็ตีห้าเตรียมตัวรับ นี่ไงร้านเปิดแล้วครับ นี่ไงดูจากตรงนี้เอง แม่งดูจากตรงนี้จริงปะเนี่ย ยับก็มันบอกว่าใช่นะครับ ก็น่าจะตรงนี้จริงๆแหละครับ งั้นผมก็จะรอก่อนนะว่าลูกค้าเขาจะเข้ามาหรือยังนะครับ ผมผมผมเป็นลูกค้าครับ ลูกค้า ใช่ลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าครับมีลูกค้าเข้ามา ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เอ่อผักกับมะเขือเทศนะครับ ผมรีบทำดีกว่า เดี๋ยวผมไม่ได้เงิน ผมอยากได้เงินเยอะๆมากเลย ผักกับมะเขือเทศนะครับ เอ่อผัก มะเขือเทศถอยหน่อยครับ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อในการ ปิด แล้วก็จากนั้นก็ใช้ขนมปังนะครับ ในการปิด เป็นโต๊ะเบอร์ที่หนึ่งนะครับ เรารีบไปเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะครับคุณลูกค้า อู้ มากันเยอะเลยนะครับเนี่ย ฉันของฉันหมายเลขสองนะเว้ยฉันของฉันหมายเลขสองนะ โอ้ คุณหมายเลขสองใจเย็นก่อนนะครับว่าผมหมายเลขสามมาหมายเลขสามมา โอ้ ได้ครับได้ครับ รีบไปดีกว่า เอ่อในร้านนี้ก็แบบโอ้โห แต่ละคนเก่งๆกันอยู่นะเนื้อหอมๆนี่ก็ชื้น ให้ผมหิวตามไปด้วยเลยนะครับเนี่ย เออผมจะทำหมายเลขสี่เดี๋ยวกันนะครับ ผมก็ต้องรอให้เนื้อผมเนี่ยสุกก่อน ก็น่าจะอีกนานเลยอะนะครับ ตอนนี้เนื้อผมเนื้อผม ผมโดนแย่งทุกคน แต่ผมเป็นคนดีนะครับ ผมก็จะเอาเนื้ออันใหม่ เนื้อใหม่นะครับ นี่เนื้อใครก็ไม่รู้ ย่าง ย่างจนมันเกรียมเลยอะ เอาแล้วกันนะครับ วางไว้ เนื้อผมเนื้อนี้ก็ต้องมาดูเหมือนกันนะครับ เออเป็น มะเขือเทศกับหัวหอมนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาแล้วกันนะครับ มะเขือเทศเดี๋ยวมีคนดูมั้งครับ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวหอม หัวหอมนะครับ หัวหอม แล้วก็จะปิดด้วยขนมปังนะครับ เป็นหมายเลขหกนะครับ ผมไม่รู้นะว่าวางแบบไม่ตามที่ในรูปทำได้ไหม แต่ว่าเรามีอุปกรณ์ครบหมดแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยวัตถุดิบครบหมดเลยเนี่ยโหเรียกเรียกเรียกอาหารเป็นอุปกรณ์นี่เราเราแย่มากเลยเนี่ย เดี๋ยวผมรีบไปส่งดีกว่า เฮ้ยติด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  นี่ครับก็เรียกว่าได้นี่ครับอ่าแปลว่าทำได้นะงั้นผมจะทำเมนูมาโอ้พระเจ้าเนื้อไหม ใครทำเนื้อไหมเนี่ยพวกโอ้โห เสียได้ของไปเลยหนึ่ง เนื้อไหม้เลยนะ เอาใหม่นะครับ เราจะมาย่างเนื้อก่อนนะครับ ผมจะทำหมายเลข เอ่อหมายเลข สี่แล้วกันนะครับ เพราะไม่มีใครทำเนาะผมก็จะเป็นคนทำเอง ตอนนี้ผมก็รอแค่ให้เนื้อมันในนี้นะเอ้ามีคนทำอะไรแล้วครับงั้นผมทำหมายเลขแปดก็ได้นะครับ นี่คือผมรอให้เนื้อสุกอยู่นะครับ เนื้อสุกแล้วนะครับ แล้วผมก็จะวางไว้ตรงนี้คือตอนนี้มีคนแย่งจานผมไปนะเมื่อกี้ น่าจะใช่มีคนแย่งจานผมไปจริงๆต่อมานะครับผมก็จะวางขนมปังก่อนเลยนะครับ เฮ้ยมีคนรีบทำกันมากทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนสิครับเออผมจะทำหมายเลขแปดแล้วกันนะผักมะเขือเทศนะครับผักกับมะเขือเทศนะเออผมต้องรีบทำมากครับเพราะมันมีคนแย่งกันเต็มเลยนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบทำก่อนผมอาจจะอาจจะไม่เริ่มคุยเลยนะครับเพราะผมตั้งใจมากเพราะผมต้องการร้านเมนูนี้ของผมนะครับ เออเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีผักมะเขือเอ้ยเอาแค่นี้ก็ได้มั้งครับ ผมส่งแค่นี้เลยครับหมายเลขเจ็ดเลยครับไปไปเมนูหมายเลขเจ็ดเลย ใช่ไหมของของหมายเลข หมายเลขเจ็ดนะครับของหมายเลขเจ็ดงั้นเรารีบไปส่งกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมีคนแซง อันนี้นะครับโอ้ย เฮ้ยผม เฮ้ยร้านจะปิดแล้วฮะร้านกำลังจะปิดรีบส่งก่อนโอ้ โหผมนี่รอมาเป็นชาติกว่าจะได้กินเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เวลาจะหมดแล้ววะ เอ้ย ไม่ ก็รวมกันแล้วนะครับก็คือที่จริงเรายอดขายของเราเนี่ยคือ เก้าสิบสี่จุดห้าเก้า บาทนะครับแต่เราต้องมีการค่าใช้จ่ายก็คือค่าเช่าอำนาจค่าจ้างความเสียหายร้านขายของชำอีกนะครับก็คือพวกร้านที่เราไปซื้ออาหารวัตถุดิบเพิ่มมาก็ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเอ็ด บาทนะครับธนาคารตอนนี้เราเหลือ หกสิบจุดแปดแปด บาทนี่เรียกว่าเริ่มดีอยู่นะครับ คือแบบแนวดีนะครับถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือลูกค้ามาโอ้พระเจ้าผมทำไม ไม่เพื่อนบัง โอ้ไม อะครับ ผมทำไม่อ่ะ ผมเพิ่งพูดเป็นแบบแบบเองโห มัวแต่คุยอ่ะ เออ ไม่เลย เอาใหม่แล้วกันนะครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้วเมนูแรกนะครับ น่าจะมีคนทำไปก่อนผมแล้วแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยแต่น่าจะไม่มีนะเพราะยังไม่มีใครทำเบคอนงั้นผมทำเบคอนเลย เร็วกว่าครับไอ้นี่มันมาแย่งเนื้อผมนะครับ แต่ผมไม่ยอมนะครับ ไม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไม่หรือเปล่าอ่ะ ไม่ครับโอ้ยโดนเพื่อนบังมันไหม้ไปเลยนะครับ เนี่ย ผมทำเนื้อไหม้สามรอบแล้วครับ เสียดายมากไอ้นี่มันมาบังนะครับ เอ๊ะคนนี้หรือเปล่าที่มัน อ๋อใช่แน่ๆเลยครับ โอ้อ้าวใครทำอะไรไหม้ตัวนี้ผมเห็นนะ เนื้อไหม้นะครับ เราเอามันไปไกลๆก่อนแล้วกันนะ แต่ผมจะรีบทำให้เร็วเท่าที่ทำได้เพราะไอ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 หัวโจกนี่มันแบบ มันทำให้เขานี้มากครับงั้นผมทำเมนูอื่นก็ได้นะครับ คือเป็นผัก นะครับ ก็เอาเป็นวางไว้เลยครับ ผักนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะครับ ผมจะลองทำเมนูอะไรใหม่ๆนะครับ เป็นแบบเมนูยากๆหน่อยที่ไม่ใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็ต่อมานี้นะครับ แล้วก็เราจะใช้ก็คือเบคอนนะครับ เอาเบคอนมาย่างเลย จากนั้นผมก็จะใช้ขนมปังนี้ในการ ปิดมันนะครับ ก็ รอเป็นเมนูของโต๊ะที่สี่นะครับ โต๊ะที่สี่นะครับ รอก่อนนะครับ รอให้ เบคอนของเราเนี่ยมันสุกนะครับหืมกลิ่นหอมหอม หอมมาก ผมอยากกินเลย นี่ไงนี่บุกมาอีกแล้วนะครับ คือเนื่องจากว่าเกมนี้ดีตรงที่ว่าเขาจะมายุ่งกับถาดของเราไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันจะมันดีมากเลยนะครับ เพราะถ้ามันมายุ่งกับถาดเราคือมันจะได้เงินไปเลยนะครับ มันคือเป็นการทำงานที่แบบ มันจะได้เงินของเราไปเลยแล้วคือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งในหนึ่งคนที่ไม่ชอบให้มันมาแย่งด้วยนะครับ แล้วผมก็เพิ่งโดนแย่งไปเองอ่ะโอ้ผมทำมาตั้งนาน งั้นก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เรียกว่า แย่ก็ได้นะครับ ดูดิได้แค่กำไรแค่หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้าถ้าเป็นจากเมื่อกี้แล้วเรามีหกสิบจุดเท่าไหร่นะไม่รู้ มีแต่คนสั่ง พวกของชำเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เงินเหลือแค่สามห้าจุดที่แปดบาทก็จะเจ๊งอยู่นะครับเหมือนว่าเล่นกับคนพวกนี้แล้ววันที่สามนี่รอดมันวันที่สามนี่คือยังไม่ทันจะรอดเลยนะครับ ก็เรียกว่า วันที่สี่คือน่าจะเจ๊งแล้วล่ะครับ ก็วันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มา กลับมาอีกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกดีมาก แล้วผมก็จะขยันขันแข็งให้มากกว่านี้ และจะอดทนและจะไม่ท้ออีกต่อไปแล้ว ผมจะไม่หายไปอีกแล้วนะครับ ผมสัญญาเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่คนยังคนแบบหนึ่งกดติดตามนะครับ และใครที่ยังไม่เคยกดติดตามผมก็ช่วยฝากกันกดติดตาม